สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกทุกท่านก็คือเราก็จะมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ทำบ่อปลาคาร์ฟซึ่งเราไม่ได้จ้าง คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือที่มี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำบ่อปลาคาร์ฟอะมาเขียนแบบหรืออะไรให้นะ เราทำเอง โดยการที่เรา จ้างช่างเข้ามา แล้วเราก็คุมงานเอง ว่าเราต้องการแบบไหน ครั้งแรกที่เรามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำบ่อปลาคาร์ฟเนี่ย เราก็จะบอกช่างว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้ ทีนี้ ทางช่างอ่ะ เขาก็ เขาก็ใช้วิธีการใช้จอบขุด เพราะเขาให้เหตุผลว่า ถ้าใช้ รถมาขุดเนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างของตัวบ้านที่เราต่อเติมไปมันจะมีผลกระทบ อันนี้ก็เป็นคนงานขุดคนเดียว ขุดใช้มือขุดจอบขุดนี่แหละ ขุดไปเรื่อยๆ ค่อยๆขุด ใช้เวลาขุดราวๆประมาณ ยี่สิบ วัน ซึ่งในระหว่างนี้ก็ดินเต็มหน้าบ้านเลย หน้าบ้านเราก็เลอะไปหมดเลย เราก็จะ วาดแบบออกมาด้วย กระดาษ เอ สี่ ให้ช่างดูว่าเราต้องการประมาณไหน เราก็จะมาร์กจุดไว้ให้เขาว่าให้เขาขุดตามร่องไหนบ้าง ตามเส้นตามแนวไหน เราก็จะขุดตามแนวตัวบ้าน ให้มันโค้งรับกับตัวบ้านไป อ่า เราก็ดูจากพื้นที่ของบ้านเราว่าพื้นที่บ้านของเราเนี่ย เราต้องการที่จะให้มัน มีสัดส่วนยังไง แล้วก็ให้รูปบ่อปลาเป็นแบบไหน ทีนี้พอหลังๆมานี่เห็นคนงานขุดไม่ไหว เราก็เลยบอกอ่าช่างใหญ่ว่าเราจะเอารถแมคโครเล็กเข้ามาช่วย เพราะว่าเราเองเราเห็นแล้วมันจะอีกนานกว่าจะทำเสร็จ เราก็เลยไปจ้างรถแมคโครเล็กมาดูหน้างานเขาบอกขุดได้ ไม่มี ไม่มีผลกระทบ แต่ให้เราบอกเขาว่ามีตอม่อตรงไหนอะไรยังไง เขาก็เลยเอารถแมคโครเข้ามา มาเคลียร์พื้นที่ แล้วก็มาช่วยขุดเพิ่ม ซึ่งเราตอนแรกเราเห็นคนงานที่ขุดให้เราอ่ะคนเดียวเนี่ย เราก็รู้สึกสงสารมากเลยว่า เอ้ย มันไม่ไหวมั้งอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ช่างใหญ่เขาที่เขาคุมงานอ่ะ เขาก็บอกว่าขุดได้ขุดได้ แต่เราดูสภาพแล้วเราก็สงสารมากเลย นะน้องผู้ชายเขาขุดคนเดียว ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน เขาขุดไปทุกวันทุกวันทุกวัน จนเราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันก็ขุดไปเยอะพอสมควรแล้วล่ะ แต่มันเป็นพื้นที่แคบๆอ่ะ มันก็ต้องใช้จอบอย่างที่เขาว่าแหละ ค่อยๆเซาะไปเรื่อยๆ แต่ บางพื้นที่เนี่ย หน้างานรถแมคโครเขามาดูเขาบอกว่าขุดได้ใช้แมคโครตัวเล็กสุดเลยอ่ะ อ่า ค่อยๆ ค่อยๆเซาะเซาะได้ อันนี้ก็คือเห็นน้องเขาขุดไหม มันเป็นช่องเล็กๆ เราก็ให้เขาเซาะไปเรื่อยๆ เซาะไปเรื่อยๆ เราก็บอกทางเขาแหละว่า เราจะเอากว้างยาวแค่ไหนอะไรประมาณนี้ ดินที่ ที่ขุดออกไปเนี่ย กองออกมาเนี่ยแบบ เยอะมากๆเลย เพราะว่า น้ำ อ่า พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราขุดเนี่ย ดินที่เราขนออกเนี่ยประมาณ หกเจ็ด รถบรรทุก ก็คือ ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมด สามสิบหก ตัน บ่อปลาลูกนี้คือ สามสิบหก ตัน ก็ความ ความ ความลึกนะ ความลึกก็คือ หนึ่ง เมตร ตรงที่ตื้น แล้วก็ตรงที่ลึกนี่ก็คือเมตรยี่สิบ ความลึกของบ่อปลา เนี่ยมุมนี้ที่ขุดนี่ก็คือประมาณ อ่า เก้าสิบ เซน แล้วมันก็จะ slope เทไปด้านที่ลึกก็คือเมตรยี่สิบ ในมุมนี้ก็คือให้เขาขุด อ่า ตื้นนิดนึงเพื่อที่จะได้ให้ slope เทมาด้าน ด้านฝั่ง ด้านในตัวหน้าบ้าน ดินเยอะมาก อันนี้ก็คือดินเนี่ยเราต้องขนออกไปไว้ข้างนอกเนี่ยหลายสิบเที่ยวเลย โดยการให้รถบรรทุกอะมาช่วยขนออก ก็เริ่มลึกแล้ว ตอนนี้ค่อยๆเซาะไปเรื่อยๆ อันนี้น้องผู้ชายเขาก็ขูด ขูด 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 ขูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พยายามปรับหน้าดิน ให้ได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะ เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรทั้งสิ้น เราก็ดูจาก YouTube แล้วเราก็อยากจะได้บ่อปลาคาร์ฟ เป็นของตัวเองสักหนึ่งบ่อ โดย คือเราก็ไม่ได้มีมาตรฐานอะไร แต่เราไปเรียนรู้เรื่องระบบกรอง เรื่องการ อ่า ออกแบบว่าต้องวางท่อยังไง อะไรยังไง แล้วก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ของ อ่า การเลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟต้องความลึกเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ และอีกอย่างคือเอาแบบที่เราชอบด้วย บางทีเขาก็ทำเป็นบ่อตื้นก็ได้ แต่ว่าเราก็อยากจะให้ปลามัน อ่า ตัวใหญ่นิดนึง แล้วเราก็ พื้นที่ตรงนี้เราก็อยากจะให้มันเป็นบ่อลึก ก็คือประมาณเมตรยี่สิบ อันนี้คือก่อนที่จะเอารถ แมคโครมา มาขุดเพิ่ม ก็ช่วยกันเซาะไปเพื่อให้ ให้เกิด ความลึกที่เราต้องการ นี่ก็สภาพต่างๆ ก็คือ ใช้มือขุดเป็นหลักเลย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายอ่ะที่ให้รถเข้าเข้ามาก็คือมันเหลืออีกก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง เราก็เลยคิดว่า มันจะช้าไปใหญ่ ก็เลยต้องให้ รถแมคโครเข้ามาขุดเพิ่ม เราขุดเพิ่มเพื่อให้ได้ความลึกตามที่เราต้องการน่ะ เพราะว่าจากที่ช่างเขาขุดไว้มันความลึกมันยังไม่ได้ อันนี้ก็รถแมคโครก็เข้ามาขุด แล้วก็ให้ช่างคอยวัดอยู่ ตลอดว่าได้ความลึกที่ต้องการหรือยัง ถือว่าไม่น้อย รถแมคโครออกมา อ่า รถแมคโครมาขุดให้นี่ก็ดินน่ะที่ขนออกไปเนี่ยประมาณสี่รถบรรทุกอะ รถหกล้ออะ ที่ที่ขนออกไปนะ เพราะว่าเขาขุดเสร็จแล้วเขาก็ตักขึ้นรถบรรทุกให้เราเลย ความกว้างความยาวของบ่อนะเพื่อนๆก็คือ เอ่อ กว้าง ห้า เมตร แต่ยาวประมาณ สิบสอง เมตร ไปถึงหน้าบ้าน กว้าง กว้าง ห้า เมตร แล้วก็ ยาวไป แล้วก็เป็นช่วงรอยต่อข้อต่อ คดเคี้ยวไปตามรูปของตัวบ้านนะเนาะ อันนี้ก็วางเหล็ก เตรียมจะจะเทพื้น แล้วก็วางท่อสะดือบ่อ สะดือบ่อนี่ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้ตามมาตรฐานอะไรทั้งสิ้นแหละ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่ ไม่มีไม่มีความรู้ แต่เราก็พยายามดูตาม YouTube ก็พยายามอยากจะให้น้ำมันมาไหลมันลงมาฝั่งนี้
ทีมงานพร้อมไหมจ๊ะ
เราทำสะดือสะดือบ่อไว้ทางนี้ แต่ รับรองได้ว่าเสร็จจากงานนี้ เราก็ได้ความรู้ เพิ่มขึ้นมากเลยกับประสบการณ์ในการที่ได้ออกแบบบ่อเอง แล้วก็
สาม
มีบ่อปลาคราฟเป็นของตัวเอง ตอนนี้ก็เอาปูนลงเป็นที่เรียบร้อยลงพื้นก่อน สร้างฐานพื้นให้แน่น ตอนที่เราทำพื้นเนี่ย เราก็มีให้ให้ช่างเขาขุดทำตอหม้อด้วย ทำตอหม้อตามจุดต่างๆที่พื้นบ่อ เพื่อรับแรงดันของน้ำปริมาณมากๆ ไม่ให้บ่อแตก พอเทพื้นเสร็จเราก็ให้ขัดมันด้วย เทพื้นแล้วก็ขัดมัน ปูนที่เทพื้นนี่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเจ็ดคิว เราเอารถมาปูนใช้ประมาณเจ็ดคิว ก็เทหนาพอสมควร และหลังจากนั้นก็พอมันแห้งก็มีทำขอบบ่อโดยใช้อิฐแดง เราใช้อิฐแดงเพื่อให้เกิดความแน่น เราก่อขึ้นมาให้ช่างก่อด้านขอบมาแล้วก็เทปูน แล้วก็เท เทปูนด้านข้าง โดยมี มีเสาเหล็กเป็นตัวยึด ยึดโยงไว้ให้แน่น ก็คือใช้ปูนก่อข้างๆ ข้างๆอิฐแดงอีกทีหนึ่งกับตัวผนังเนี่ยก็เอาปูนกรอกลงไปตามรูตรงตามร่องต่างๆที่ที่ช่างเขาเว้นไว้ ทำสะพาน ทำโครง แล้วก็ทำ กรอง ระบบกรอง แบ่งช่อง ทำระบบกรอง แล้วก็ทำที่ปล่อยน้ำตก เราก็ให้ช่างทำเป็นขอบเหล็ก เพื่อที่จะทำฝาปิดเปิด ด้านขวาก็จะทำเป็นที่น้ำตก ม่านน้ำตกให้ ให้ ให้น้ำในระบบกรองหมุนเวียนเสร็จแล้วก็ออกที่ม่านน้ำตก บ่อนี้ใช้เวลาทำจริงๆประมาณสองเดือน เดือนกว่าๆเกือบสองเดือน นี่ก็ทำบ่อกรอง สี่บ่อ แล้วก็ให้ช่างทำฝาปิดเปิด ก็ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นบ่อปลาคาร์ฟที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เลี้ยงปลาคาร์ฟมาได้ประมาณสักระยะหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บน้ำไว้ในบ่อราวๆเกือบๆเดือน ก็คือล้างบ่อเนาะ ล้างปูน ล้างอะไรต่างๆ ให้ปูนมันออกมา ทิ้งน้ำไว้ในบ่อประมาณเดือนหนึ่ง ก็ปรับสภาพน้ำ ทำความสะอาดบ่อ ล้างบ่อใช้น้ำประมาณสองรอบ สองสามรอบอะ ใช้น้ำประปา เราใช้น้ำประปาเราก็ไม่ได้ไปสั่งน้ำมาลงนะ ใช้น้ำประปา บ่อนี้ใช้น้ำประปา ถ้าคิดเป็นเงินก็พันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาท ที่เติมน้ำลงไปเต็มบ่อ เดือนนั้นเราก็ใช้น้ำไปค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะเราล้างบ่อสองครั้ง พอดีวันนี้ฝนตก บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่าง สำหรับบ่อปลาคราฟที่เรา ทำเองโดยที่เป็นการออกแบบของเราเอง ถูกยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆไปด้วย ก็ขอขอบพระคุณ ทุกทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ชมติดตามคลิปนี้จนจบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี